เอาอะไรมาให้พ่อ ฮะ เอาอะไรมาให้
เอาลาบเทามา
ลาบเสร็จยัง ใช่เหรอ ไหนยกดูดิ
โอ้ย เอามาหน่อยเนาะ แม่บัวพอดี
ลาบเทา เทดีๆ ลูก เดี๋ยวหก เออ โอเค หก ลาบเทา ทิ้งลงนั่นแหละ ไหนชิมดูดิ อร่อยไหม ใช้ได้เปล่า
ใช้ได้ มันเป็นเนื้อ
เนี่ย โอ้ เฮ้ย ลาบเทา ไปล้างมือ ไปล้างมือ ไป อันนี้ขั่วแมงเม่า กินกับลาบเทาเบิ่ง <laughs> เข้ากันอำลำแล้วงานนะ หน่อไม้พร้อม ลาบเทากับหน่อไม้บาดนี้ใส่กันเบิ่ง